สวัสดีครับ มาพบกับ Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย สองจุดห้า เกียร์ธรรมดาเครื่องดีเซล ปี สองพันสิบห้า คันนี้ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนเก้า สี่แสนเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดี ออกรถจบอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทครับ ผ่อน เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบแปด บาท เจ็ดสิบสอง งวด คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปุ่มสตาร์ท เป็นเกียร์ธรรมดาครับ สองจุดห้า ดีเซล เทอร์โบ เบาะปรับไฟฟ้าครับ ภายในสวยสะอาด เบาะไม่มีขาดไม่มีแตก รถสวยบางเดิมครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม คันนี้สนใจดูรถได้ที่เขตบางบัวทอง นนทบุรีครับ ตรงแยกไทรน้อย อ่า เลขไมล์อยู่ที่แสนแปดครับ สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า